มีคำถามหนึ่งที่เชื่อว่าหลายคนน่ะจะต้องมีจุดเนี้ยในชีวิตที่ถามตัวเองว่า เราเก่งพอหรือยัง เชี่ย คำถามนี้มันเริ่มตั้งแต่ตอนไหนวะ ของฟาร์มอาจจะเป็นบ่ายวันพฤหัสของเดือนตุลาปีที่แล้ว วันที่พายุงานกำลังเดือดๆเลย แล้วหัวหน้าที่ทำงานด้วยกันมาได้สักพักอะโปรโมทฟาร์มจากตำแหน่งงานเดิมขึ้นมาเป็น team lead ในวันนั้นนะฉันก็ถามตัวเองนะว่าเราเก่งพอที่จะทำตำแหน่งนี้จริงๆหรอ หรืออาจจะย้อนไปก่อนหน้านั้น วันที่ตัดสินใจอยากจะลองท้าทายตัวเอง แล้วกดส่งใบสมัครที่บริษัทนี้ตั้งแต่แรก ทั้งๆที่ก็รู้ว่าไม่เคยทำงานด้านนี้เลย วันนั้นฉันก็ถามคำถามนี้เหมือนกัน หรือจริงๆฉันอาจจะถามตัวเองตั้งแต่หลังเรียนจบ และเลือกที่จะไม่เดินตามเส้นทางที่พ่อแม่หวัง หรือมันตั้งแต่ก่อนสอบเข้ามหาลัยติดวะ เอ๊ะ หรือว่าตั้งแต่สมัยประถมที่ย้ายมาโรงเรียนใหม่ และต้องปรับตัวจากการสอบได้ที่สามครั้งแรกในชีวิตหลังจากได้ที่หนึ่งมาตลอด เฮ้อ ใครมันจะไปมีเวลาคิดขนาดนั้นวะ พอทุกวันนี้มันช่างวุ่นวาย วุ่นวาย วุ่นวาย งาน เงิน เจอเพื่อน เล่นเกม เทศกาล งานสังคม งาน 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 ทุกอย่างคือการเร่งรีบ ทุกอย่างคือต้องโฟกัส ต้องเก่ง ต้องดี ต้องทำให้ได้ ต้องชนะ ต้องไว มารู้ตัวอีกทีอ่ะ ฟาร์มก็นอนไม่ค่อยหลับ ความคาดหวังและบรรยากาศรอบตัวที่ทำให้รู้สึกว่าต้องเก่ง ต้องดี ต้องพัฒนาอยู่ตลอดเวลา กลายเป็นความกดดันแบบ social toxic ที่แม้แต่ช่วงพักก็ยังรู้สึกผิดถ้าเกิดไม่ได้ทำอะไรที่มันมีประโยชน์ ฟาร์มโคตรมั่นใจเลยว่าโลกปัจจุบันน่ะทำให้คนเป็นแบบฟาร์มง่ายมาก จนวันหนึ่งฟาร์มก็มาเจอเกมนี้เข้า เกมอะไรเนี่ย ไม่เห็นมีไกด์สอน ไม่เห็นมี achievement เลย เกมอะไรวะ ฉันไม่เข้าใจ ใช่ค่ะ สมองที่ถูกโปรแกรมมาว่าต้องสำเร็จ ต้องเก่ง ต้องเป็นที่หนึ่งของฟาร์มอะไม่เข้าใจจุดประสงค์ของเกมนี้เลยเว้ย เหมือนแบบ เอ๊ะ ถ้าเราไม่ต้องหาข้าวให้คนกิน แล้วคนงานเรามันจะเอาแรงที่ไหนมาสร้างปราสาทให้เราวะ คือคำถามนั้นมันเกิดขึ้นมาในหัวอัตโนมัติเลยอะตาม common sense ของเกมบริหารจัดการทรัพยากรทั่วไปอะเข้าใจปะ แต่นี่คือเรื่องจริงว่ะ เกม Tiny Glade เนี่ยมันเป็นเกมสร้างเมืองอย่างเดียวเลยเว้ย ไม่มีคะแนน ไม่มีภารกิจ ไม่มีความกดดัน ไม่ต้องตัดไม้ ไม่ต้องหาหิน ไม่ต้องขุดแร่ ไม่ต้องทำโรงงานเหล็ก คือไม่ต้องเลยอะและไม่มีคนมาบุกบ้านเมืองที่เธอจงใจสร้างด้วย ทุกอย่างที่เธอต้องทำก็คือกดกาแฟเย็นเปิดแอร์ เปิดคอม คลิกเข้าเกม และตัดทุกอย่างออกไป ปล่อยให้เสียงลมพัดหญ้าไหวเบาๆ และแสงแดดอุ่นๆ กล่อมเธอให้เหมือนอยู่ในนิทาน ที่เนี่ย กาลเวลาไม่สำคัญ เธอจะสร้างสะพานหินเล็กๆ แล้วนั่งมองมันทั้งวันก็ได้ หรือจะไม่สร้างอะไรเลย ปล่อยตัวเองให้ enjoy กับพวกแกะน้อยนุ่มนิ่มพวกเนี้ยที่เดินไปเดินมาบนถนนที่เธอสร้างก็ได้นะ บางครั้งอ่ะเราลืมไปว่าการไม่ต้องทำอะไรให้ดีเลิศก็มีคุณค่าในตัวของมันเอง Tiny Glade ทำหน้าที่เหมือนสมุดสเก็ตที่ไม่เคยวิจารณ์เรา มันเตือนให้เรารู้ว่าความสงบอ่ะไม่ใช่สิ่งไร้สาระ แต่คือสิ่งจำเป็นสำหรับจิตใจที่ถูกบีบอัดด้วยความกดดันคาดหวังจากภายนอก และใช่ค่ะ เมื่อไหร่ที่ฟาร์มรู้สึกว่าเสียงความคาดหวังจากโลกข้างนอกมันดังจังเลยอะ มากเกินที่หัวใจดวงเล็กๆดวงนึงจะรับไหว ฟาร์มจะกดเข้ามาใน Tiny Glade ให้มันนำทางฟาร์มกลับมาอยู่กับตัวเองอีกครั้ง ฟาร์มจะปล่อยตัวเองให้ชิลชาร์จพลังให้พร้อมรับกับการฟาดฟัน และเรื่องชวนเวียนหัวในเช้าวันจันทร์ บางทีเราก็แค่ต้องการเกมที่ไม่ต้องเล่นให้เก่ง แต่แค่อยู่ให้สบายก็พอแล้วว่าไหม แล้วพวกเธอล่ะ มีเกมให้หนีจากความวุ่นวายหรือยัง แฮะ คิดว่าคลิปจะจบแล้วล่ะสิ ยังค่ะยัง อันนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์จากรุ่นพี่สอนรุ่นน้องแล้วกันนะ ฉันจะเตรียมความพร้อมให้กับพวกเธอเอง โห ขนาดจะซื้อเกมมาหลบหนีความวุ่นวายยังต้องมีการเตรียมความพร้อมอีก งงปะ คือสิ่งแรกที่พวกเธอจะต้องเจอเมื่อกดเข้ามาในเกมเลยนะ ก็คือ ความหัวโล่งเว้ย โล่งแบบ blank คนที่ผ่าน phase นี้ไปไม่ได้อะจะกดปิดเกมเลย เหมือนฟาร์มตอนแรกอะก็คืออย่างที่บอกเราอะถูกโปรแกรมมาให้ achieve อะไรสักอย่าง ถ้าไม่มีเป้าหมายเราไม่รู้เลยว่าเราต้องทำอะไรเว้ย เกมเขาก็รู้จ้า เขาถึงมีระบบ Daily Theme มาให้ไง โดยมันจะเปลี่ยนเป็นรายวันรายวันเลยอะสำหรับคนที่คิดอะไรไม่ออกว่าจะเริ่มต้นยังไงดี เขาจะมีสิ่งปลูกสร้างเริ่มแรกมาให้ เราจะต่อยอดก็ได้หรือว่าสร้างใหม่เลยก็ได้ สำหรับฟาร์มนะ ฟาร์มชอบที่จะสร้างใหม่เองหมดเลย เนี่ย เป็น perfectionist ไง เนี่ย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 จริงๆมันก็ไม่ดีเท่าไหร่นะ พยายามหาทางลดอยู่ ว่าแล้วก็คลิปนี้ฉันจะไปแล้วนะทุกคน ถ้าพวกเธอชอบคลิปรีวิวเกมที่แวบไปนอกเรื่องเชื่อมเชื่อมกับจิตวิทยาแบบมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างแบบเนี้ย ฉันฝากกดไลค์ให้กำลังใจแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะ วันนี้เราจะลากันไปด้วยคลิปสร้างเมืองคิ้วๆสำหรับคนที่อยากดูต่อ ขอบคุณมากนะคะที่กดเข้ามาดูกัน วันนี้ฟังไปก่อนนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ